ทุกชีวิตล้วนต้องทำงานเพื่อปากท้องของตนเอง งานบางอย่างอาจทำได้ด้วยคนเพียงคนเดียว แต่งานหลายอย่างต้องอาศัยความร่วมมือจากคนหลายคน จึงจะทำให้งานสำเร็จได้ ด้วยเหตุนี้คนจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ทำงานด้วยกัน เพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้อย่างราบรื่นและเป็นสุข
เมื่อปีสี่ห้าเกษตรอะเอาปุ๋ยมาให้คนละ สิบลูก พันข้าวมาให้คนละสิบห้าถัง แต่เราอะ อย่าถือว่าเป็นของตัวเองเอามารวมกันก็เลยจัดว่าใครเอาพันข้าวไปเอาเอาข้าวมาเอาเนินมาหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งถัง ปุ๋ยเอาลูกละสามร้อยได้เงินเจ็ดหมื่นกว่าบาทเพื่อมาเข้ากลุ่ม
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการสั่งปุ๋ยอินทรีย์มาจากที่อื่นนะครับ แล้วผลสุดท้ายคือว่าที่เราสั่งมา ปุ๋ยเอาไปใช้แล้วมันไม่ได้คุณภาพ อันนี้คือปัญหา
พอปีสี่เก้าห้าศูนย์ก็มีเกิดหนึ่งอำเภอหนึ่งมีโรงปุ๋ย ก็เริ่มขับเคลื่อน
ถ้าเราทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง โดยเราทำกับมือใช้กับมือ อันนั้นมันจะดีกว่า เราก็เน้นวัตถุดิบในท้องที่เราก่อน อย่างเช่นพวกขี้งัวนะครับ พืชตระกูลถั่ว อันนี้เราหาได้นะครับ พวกลำพวก แกบ นะเราหาได้ในชุมชน
พอหลังจากเราได้โรงงานปุ๋ยเสร็จ เขาให้โรงงานมาไม่มีไม่มีพัสดุที่จะขับเคลื่อนไม่มีอะไรอ้าวก็กู้ธกสพอกู้ธกสเสร็จมาทำการปั้นอย่างที่ท่านเห็นแต่ไม่มีเงินค่าค่าแรงบ้าน ก็เลยกรรมการมาสิบกว่าคนมา
มาสั่งจานเมตรห้าสิบ พร้อมกับหมักวัตถุดิบ แล้วก็สั่งวัตถุดิบที่เราไม่มี แล้วก็ทำการปั้นกัน ทำกันด้วยใจ
หนึ่งพันสองร้อยลูกโดยไม่เอาค่าแรงแม้แต่บาทเดียว
กรรมการนาห้าสิบไร่เอาไป สี่ตันห้าตัน แต่ช่วงแรกเขาก็ไม่ไม่รับแล้วครับ เขาก็เอามาคืนเมียเอาไปคืน เคยใช้แต่เคมี คือความความมั่นใจเขาไม่มี แต่ปัจจุบันนี้ไม่ คือเขาใช้หมด มีแต่ว่าจะผลิตเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะได้ อันนี้คือคือคือคำนี้ที่ที่ความภาคภูมิใจ อย่างที่บอกก็คือมันได้เรื่องสุขภาพความยั่งยืน ถึงแม้การทำ ในหว่านข้าวทำข้าวแบบอินทรีย์ มันจะได้ผลผลิตน้อย กับทำเคมีมันได้มาก แต่ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยในระยะสิบปีนี่ ถ้าจดกันจริงๆเลยนี่ อินทรีย์เหนือกว่าเยอะครับ
แต่ก่อนนั้นเป็นการ ไม่ได้จดบัญชีครัวเรือนครับไม่มีการทำบัญชีอะไรเลยอันนี้เราก็มาส่งเสริมให้ทำ บางคนใช้เคมี เข้ามาในการปลูกข้าว แต่หลังจากที่เราแนะนำไปแล้ว เขาก็มาหันมาใช้กึ่ง เป็นการผสมผสานนะครับว่ากึ่งเคมีกึ่งอินทรีย์แล้วมีการจดบันทึกเพื่อเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตดังนั้นเขาจะเห็นว่า ถ้ามาในเชิงอินทรีย์ การลงทุนมันจะน้อยกว่า แต่ถ้าไปทางเคมีลงทุนสูงกว่า ผลผลิตที่ได้แม้ว่าจะมากกว่าอินทรีย์แต่ถ้าหักต้นทุนแล้วค่าใช้จ่ายแล้วสู้อินทรีย์ไม่ได้
แต่มีอยู่ปีหนึ่งที่ว่าปุ๋ยยูเรียลูกละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ปุ๋ยอินทรีย์ลูกละร้อยสองร้อยแปดสิบ เอาเลยพวกเราทำเลยเอาสองร้อยแปดสิบเนี่ยทำให้ได้พันกว่าบาทใส่ปีนั้นเพี้ยเพี้ยกระโดดระบาดมาก เราได้เกี่ยว พอได้เกี่ยวเขาไม่ได้เกี่ยวเริ่มละ เริ่มหันเข้ามาละ
ที่จนลงหรือไม่มีตังกันเนี่ยส่วนใหญ่จะ ใช้ ระบบการจ้างระบบการซื้อที่สะดวกรวดเร็วแต่มันแพง ต้นทุนที่จะมาใช้ในการ ทำข้าวปลูกข้าวกันเนี่ยมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปด้วย ดังนั้นการทำอะไรได้ด้วยตนเองมีเครื่องมือเองแล้วก็เรียนรู้ กับ กลุ่มภายนอกเยอะๆ หาประสบการณ์ภายนอก แล้วเอามาปรับปรุงการใช้ดำเนินประกอบอาชีพเนี่ยผมว่าอันนี้จะช่วยได้เยอะครับ
ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลงิ้วราย จังหวัดพิจิตร คือศูนย์แห่งความภาคภูมิใจอีกศูนย์หนึ่ง ที่ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม จนได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์ข้าวชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทข้าวอื่นๆ และได้เข้ารับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณ จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
แก่ผู้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล
เมื่อวันที่เก้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ในงานพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนประเภทข้าวอื่นๆได้แก่ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนตำบลงิ้วรายจังหวัดพิจิตรนายพิษณุอัคคนิวาส
นี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดจากผู้เกี่ยวข้องทั้งชาวนาและเจ้าหน้าที่
ศูนย์ข้าวชุมชนที่ประสบความสำเร็จในส่วนใหญ่แล้วเนื่องจากว่าที่ประสบความสำเร็จก็คือสมาชิกเนี่ย ให้ความสำคัญและก็มีความเข้าใจในในกิจกรรมของศูนย์ข้าวชุมชนและก็ความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ชุมชนนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลย
เราเป็นเกษตรกรอ่ะเมล็ดพันธุ์สำคัญมากที่สุดเลย ถ้าเราไม่มีเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราไปซื้อจากที่อื่นก็ต้นทุนก็สูง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยเราคัดเองดูแลเองทำเมล็ดพันธุ์เองเนี่ยยังไงมันก็ดีเพราะเราเห็นกับตา เราเห็นกับตาว่า ข้าวที่มันเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรปนบ้างแล้วก็ไปถอนไปเก็บไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ที่ศูนย์ข้าวชุมชนเขาก็มาสนับสนุนเรา สนับสนุนโดยให้ความรู้เรื่องเรื่องศูนย์ข้าวชุมชนเราทำยังไงรวมตัวรวมตัวกันทำยังไงและทำแปลงเมล็ดพันธุ์อย่างไรเนี่ยเราก็มีมีแปลงเมล็ดพันธุ์ของเรา ครั้งแรกเลยยี่สิบ ยี่สิบคน สองร้อยไร่เป็นแปลงพันธุ์ไข่แดง เป็นแปลงพันธุ์ไข่แดงแล้วจากนั้นเราก็ทำทางทางทางศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกเขาก็มามาช่วยให้ความรู้ตัดพันธุ์ปนอย่างนี้นะ กระจายพันธุ์อย่างนี้ ในช่วงไหนตัดช่วงแตกกอต้องถอนช่วงสำคัญที่สุดคือระยะข้าวออกดอกนี่เขามาสอนเราอะคือมาสอนเราตอนนี้เราก็เลยมีความรู้ค่อยๆสะสมสะสมไปใช้เวลานานนะพี่
ทางกรมการข้าวเนี่ยโดยศูนย์วิจัยข้าวหรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยจะมี มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการเมล็ดพันธุ์การการตัดพันธุ์ปน การผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีเมื่อได้เมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยแนวทางก็คือว่าสามารถนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปไปสู่ศูนย์อื่นๆ
ศูนย์ข้าวชุมชนคือองค์กรของชาวนาภายใต้การสนับสนุนของภาคราชการคือกรมการข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้แก่ชาวนาในท้องถิ่น รวมทั้งยังมุ่งหวังให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของชาวนาในพื้นที่ด้วย ศูนย์ข้าวชุมชนแห่งใดสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไปสู่ชาวนาได้ตามที่กำหนดไว้ ก็จะทำให้ชาวนามีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีใช้อย่างต่อเนื่องและทั่วถึง
จะบอกว่าเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการตั้งกลุ่มเนี่ยมันต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะ เพราะว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนผลิตเม็ดพันธุ์ข้าว ต่างคนต่างขายต่างคนต่างขาย มันก็แย่งกันขายไง ไอ้นี่ก็จะขายนู่นก็จะขายมันก็แย่งกันขายแต่ถ้าเรารวมกลุ่มกันเนี่ยจะบอกให้เขารวมกลุ่มกันนะเอาเฉพาะคนที่หัวไวก่อน เอาคนที่มีความสามัคคีร่วมมือกันก่อนเป็นเพื่อนฝูง อย่างอย่างกลุ่มผมเนี่ยผมจะมองว่า เพื่อนฝูงพี่ เรามาร่วมกันทำเนาะพอเรามาร่วมทำเราปริมาณเยอะๆเราก็การตลาดเราก็ ไปขายไปขายกับเครือข่ายไปขายกับคนที่เขามีความต้องการอะไรเงี้ยมันราคามันก็อัพขึ้นไง แต่ถ้าต่างคนต่างขายต่างคนต่างแย่งขายมันมันไม่ได้ราคานะครับแล้วคนนึง อย่าทำให้เกินสิบไร่ ถ้าเรายังไม่เก่งพออย่าทำเกินสิบไร่ ไม่งั้นเราจะควบคุมไม่ได้ตัดพันปนไม่พร้อมอะไรลักษณะแบบนี้นะการดูแลก็ไม่ค่อยดีเรื่องน้ำเรื่องอะไรการดูแลก็ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราไม่ว่ากันอย่างผมเนี่ย เมื่อก่อนผมทำสิบไร่ แต่ปัจจุบันผมทำห้าสิบไร่เมล็ดพันธุ์ เราเป็นชาวนาเราต้องรักพระแม่ประสบ มันก็เลยมีเกิดแรงบันดาลใจว่า เราไม่ได้ทำเม็ดพันธุ์อย่างเดียวแล้ว ต่อไปเราต้องทำข้าวปลอดภัยหรือข้าวปลอดสารให้ให้คนในชุมชนกินก่อนอย่างน้อยสมาชิกกินก่อนต่อไปก็เป็นคนในชุมชนอย่างเงี้ย มันเป็นแรงบันดาลใจจึงสร้างแม่โพสพทั้งหลังเนี่ยเนี่ยผมสร้างกันเองนะสร้างแรงบันดาลใจให้ให้กรรมการเห็นว่า พระแม่โพสพเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงให้เรามารวมกันที่นี่ มารวมกันแล้วก็ คิดกระบวนการผลิตที่มัน ที่มันปลอดภัยที่สุดอย่างเช่นทำปุ๋ยอย่างเงี้ย ทำยังไงปุ๋ยเราจะมีคุณภาพแข่งกับปุ๋ย <laughs> เคมีในท้องตลาดได้อย่างเงี้ย เราก็ทำน้ำหมักชีวภาพสารไล่แมลงเราเองอย่างน้ำหมักชีวภาพเราทำจากรกหมู นะมันก็ไปสร้างความแข็งแรงสร้างระบบนิเวศในดินต้นข้าวมันแตกกอมากขึ้นความแข็งแรงก็มากขึ้นเงี้ยผลผลิตมันก็เยอะ และสารไล่แมลงเนี่ยแทนที่เราจะไปใช้เคมีใช่ไหม เราก็ใช้พวกบิวเรียกำจัดหรือใช้พวกสะเดาพริกแกงอะไรพวกนี้กำจัดไปก่อน อ่า
อย่างพื้นที่แต่ละที่เนี่ยมีปัญหามากนะเป็นโรคเป็นภัยคุณพิษณุนี่เป็นประจำในตำบลเลยต้องไปดูพืชร้านนั้นที่แมลงลง
บาง บางทีความไม่มั่นใจของเขาในการผลิตก็เหมือนกันแต่เขามั่นใจผมเขาก็มาซื้อ เขาจะพูดว่า มึงทำมึงเป็นนักวิชาการมึงก็ทำได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็บอกว่าวิธีการทำที่จะจะเอาไปฉีดเนี่ยไม่ต้องมาทำเยอะอย่างนี้บางทีเชื้อราปนเปื้อนมันเข้ามาได้ แต่ถ้าเราไปฉีดเนี่ยเราทำแค่ในถังพลาสติกเล็กๆเนี่ยสักสักยี่สิบลิตรเนี่ยแล้วปิดฝาให้ดีเนี่ยแล้วเอาไปใช้ไปฉีดเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะได้เยอะที่สุดคือเราให้ความรู้เขาแต่ถ้าคุณไม่มีคุณขี้เกียจทำคุณก็มาซื้อจากกลุ่ม จริงๆสมาชิกมาซื้อเงินเงินก็หมุนเวียนอยู่ในระบบของกลุ่ม เรื่องสีข้าวอีกสำคัญเราก็ให้ความรู้ คนที่จะเอาข้าวมาสีเราเนี่ยเราบอกว่าถ้าคุณตากคุณตากเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์เนี่ยคุณต้องตากให้แห้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะเมล็ดพันธุ์จะมีชีวิต เมล็ดพันธุ์จะไม่ตาย คือต้องให้แห้งเลยสามวัน แต่ถ้าคุณจะตากเพื่อจะมาสีลงสีเนี่ยคุณต้องตากแค่ ครึ่งวันให้มันแห้งแบบไม่เต็มที่นะแล้วก็ค่อยๆตากลดค่อยๆลดความชื้นอ่ะถ้าเราลดความชื้นเลยเนี่ยมันจะหักเวลาเรามาสีปุ๊บเนี่ยมันจะหัก นี่เกษตรกรทั่วไปที่เขาไปเกี่ยวข้าวมาสี่กระสอบห้ากระสอบเนี่ยเขาไม่รู้เขาจะตากแห้งเวลาเขามาสีเราก็บอกว่าที่หลังอย่าตากแห้งมันจะได้เม็ดข้าวสารเยอะ แต่ถ้าคุณตากแห้งเนี่ยคุณจะได้ข้าวท่อนเยอะ
ศูนย์ข้าวชุมชนงิ้วลาย นอกจากจะทำหน้าที่หลักคือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี การกระจายพันธุ์ดี และการเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในท้องถิ่นแล้ว ศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้ยังมีภารกิจที่น่ายกย่องอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะภารกิจที่ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ ทำให้สังคมมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น มีความอุ่นใจและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
แล้วเราก็มีการสร้างงานพอหลังจากนั้นก็มีเด็กที่เด็กแว้นเด็กอะไรที่มานะเอามาปั้นปุ๋ยให้ค่าแรงไป พอห้าแรงไปเราสามารถสืบไปรู้ว่าเดี๋ยวนี้เอาเงินไปทำอะไรบางคนก็ไปสูบยาไปก็พิษณุก็อบรม หมายความมาทำงานก็แล้วก็เขาก็เชื่อฟังอบรมก็เสร็จแล้วพอเบิกตังค์ก็แต่ตามอีกไปซื้ออะไรไปซื้อรองเท้าไปซื้ออะไรกับเด็กนักเรียนเสร็จแล้วเราก็เลยตามไปถึงอย่างสมมติว่าโรงเรียนวัดต้นแสงโครงการอาหารกลางวันก็ห้าไปช่วยมีงานทำแปลงผักอยู่ก็ไปช่วยสามารถได้พอขับเคลื่อนมาถึงตรงนี้มันมีความภาคภูมิใจคือเราเป็นผู้ให้พวกเราไม่มีเงินเดือนกินแต่เราเหมือนฟันเฟืองเลยพยายามขับเคลื่อนให้ให้หมู่บ้านของเราอะเข้มแข็ง
ก่อนที่พระองค์จะกลับ นะ ท่านก็ยังบอกว่า เกษตรกรกลุ่มอย่างเงี้ยหายากเป็นเกษตรกรอย่างนี้นะรวมตัวกันได้สิบกว่าปีเนี่ย โดยไม่มีไม่มีค่าแรงไม่มีอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ย มันหายากถ้าเขาอยากจะได้อะไรก็ ให้ของของเขาเป็นรางวัลให้เขาขอมา ผมก็เลยขอโฟกลิฟต์นะครับ
ข้าวคืออาหารล้ำค่า ชาวนาคือผู้สร้างอาหารเลี้ยงชีวิต การที่ชาวนาจะปลูกข้าวเพื่อสร้างอาหารอันล้ำค่าให้คนไทยทุกชีวิตได้บริโภคกันอย่างสมบูรณ์ ย่อมต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีสำหรับเพาะปลูก ศูนย์ข้าวชุมชนงิ้วราย ได้ทำหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว และยังคงมีความมุ่งมั่น เพื่อจะทำหน้าที่นี้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ตราบเท่าที่คนไทยยังบริโภคข้าว